บอกเลยว่าเรือนนี้เหมาะกับผู้ชายลุคหล่อสปอร์ตมาก PLAYBOY 3075 ตัวเรือนรุ่นนี้จะเป็นทรงถังนะครับ ขนาด 44คูณ49 มิล กระจก hard เหล็กกันรอยกันกระแทกได้ครับ เข็มและหลักชั่วโมงมีพรายน้ำให้นะ ดูเวลาได้ในที่มืด แล้วรุ่นนี้นะครับกันน้ำลึก 30 เมตร ส่วนฟังก์ชันโครโนกราฟ 3 จุดตรงนี้นะครับ ใช้งานได้จริงจับเวลาบอกวันที่ได้ ตัวเรือนสแตนเลสสตีลนะครับ ไม่ดำไม่ลอกสายซิลิโคนนิ่มทุกคนใส่แล้วไม่ระคายเคืองผิวไม่บาดผิว แล้วมั่นใจกันได้เลยนะครับตะกร้าที่ผมปักหมุดไว้ให้เป็นของแท้ประกันจากมอให้ 1 ปี เวลาที่เพื่อนๆสั่งไปนะครับจะได้กล่องหนังหรูหราแบบนี้ไปด้วยนะ บอกเลยว่าซื้อเป็นของฝากของขวัญให้คนรักให้คนพิเศษได้เลย แล้วภายในกล่องนะครับจะมีการ์ดรับประกันให้มีคู่มือให้มีป้ายแท็กไปให้ด้วย ใส่ขึ้นข้อขึ้นมือก็จะได้ประมาณนี้ครับ ดูหล่อดูเท่มากๆ ใส่เที่ยวได้ใส่เล่นได้ใส่ทำงานได้ รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ บอกเลยสวยๆทั้งนั้นแล้ววันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นด้วย ปกติราคาเปิดตัว 2,000 กว่าบาท วันนี้เหลือแค่ 1 แบงค์เทานิดๆเท่านั้น เดี๋ยวผมปักตะกร้าจากแบรนด์ให้นะครับ ไปจิ้มเลือกสีกันได้เลย